ทุบจอกันเลยทีเดียว
เขากดหรือเขาทุบนะคะ เลขอะไรคะ
เลขที่ออกคือเลข 2 ครับ
เลข2เดินเลยลูก
เดินเลยฮะ
10 11 นี่
โอ้โห
เลขดี
และช่องที่ตกนะครับ
เฮ้ย
เป็น Lucky Number
เชิญตรงกลางเลย
เชิญเลยค
ค่ะตรงกลางเลย
รับ
ถือว่าโชคดีมากนะคะ เพราะว่า Lucky Number คือคุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะ balloon voucher จาก Lazada กำลังจะขึ้นแล้ว
เอาละครับนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเตรียมตัวกดนะฮะ balloon voucher ของเราให้ดี ลาซี่มาแล้วนะครับ ขออนุญาตจับเวลานะฮะเดี๋ยว 1 นาทีนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวจะมี balloon voucher ขึ้นมาที่หน้าจอนะครับของทุกคนนะครับ
ค่ะ
เตรียมตัวกดกันได้เลย ส่วนลดนะครับจาก Lazada 11 11 นะฮะ
ค่ะ
111 บาท
ถูกต้องพี่ซาร่าช่วยได้
ได้ค่ะ
ออฟกันช่วยกันกดนะลูกนะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวรอดูเลยว่าจะขึ้นตอนไหนนะคะ
เอาละครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะ ใช้ได้วันนี้จนถึง5ทุ่ม59 นาทีนะคะ
ใช่แล้วนะครับ เอาไปใช้เป็นส่วนลดได้อีกนะครับ ลดแล้วลดอีก ลดเพิ่มไปอีก on top ไปอีก
ครับ
นะครับ สินค้าอะไรที่อยากได้นะครับ ตอนนี้กดใส่ตะกร้าเตรียมไว้เลยนะฮะ
มาหรือยังนะ
เหลืออีก 20 วิครับทุกคนครับ
มาแล้วยังนะ
บอลลูนจะปรากฏขึ้นที่หน้าจอของท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะเคาน์ดาวน์ไปพร้อม ๆ กันนะครับ
และซี่ช่วยกันกดด้วยนะคะ ดีมาก 10
9 8 7 6 5 4 3 2 1
กด
กดเลยครับ
รัวๆกดเลยลูก มันขึ้นลงหน้าจอไปดีมาก ดีมาก ดี เจอตรงไหนกด
กดอีก กดอีก
สู้เขาสู้กดบอลลูนลูก กดบอลลูน กดบอลลูน
กดบอลลูนไม่ใช่กดกันเอง
กดเองแล้ว เอาเลย ยังไม่หมด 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 ไปอีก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 ใกล้หมดแล้ว
และ
หมดแล้ว
บอลลูนก็ได้หายไปแล้วนะครับ เอาล่ะ คุณผู้ชมครับ ใครที่กด balloon voucher นะฮะ ที่แจกโดยออฟกันนะครับ 111 บาทนะฮะ เอาไปช็อปได้เลยนะครับ ภายในวันนี้เท่านั้นนะครับ จนถึง5ทุ่ม59 นาที
ใช่ค่ะ ลดจริงแจกจริงนะคะ และที่สำคัญฝากอีกสักนิดนึงค่ะสำหรับแฮชแท็กของเรานะคะ Lazada 11 11 Super Show TH นะคะ ปั่นกันไปให้ถึงดวงดาวไปเลยค่ะ
โอ้นะครับ เดี๋ยวเซอร์ไพรส์นะครับ มีออกมาต่อเรื่อยๆเรื่อย
หนูจะบอกว่าอย่างนี้ค่ะพี่พุทธขา
ว่า
ทำตัวเด็กนิดนึง เพราะว่า <laughs> คือเซอร์ไพรส์ไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ
ฮะ
ต่อไป
อะไรฮะ
Big Surprise ค่ะ
มาแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะ เพราะว่ารอบนี้ไม่ได้มีแค่ balloon voucher ค่ะ แต่ว่ายังมี Special Surprise Lucky Show จาก SEVENTEEN ที่ส่งตรงมาถึงเมืองไทย
โอ้โหลาซาด้าจัดทั้งทีไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า Big Surprise นี้นะครับนะฮะสามารถตามไปดูกันได้นะครับที่ LazLive นะครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ในช่วงนี้นะครับต้องขอบคุณนะฮะพี่ซาร่าคนสวยของเราด้วย แต่เขายังอยู่กับเราตลอดนะ
อยู่
เดี๋ยวเขาจะมานะฮะในช่วงแบบ Last Gamer ไหนอีกไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ขอบคุณออฟกันด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนล่ำลาเนาะฝากผลงานสักนิดหนึ่งดีกว่า
โอเคก็
ครับ
ฝากด้วยนะครับสำหรับ Not Me นะครับเขาไม่ใช่ผม ซึ่งตอนนี้ออฟกับกันกำลังถ่ายทำอยู่ครับ ก็เดี๋ยวน่าจะได้ชมประมาณสิ้นปีนี้ครับ
ครับกันล่ะลูก
ครับเหมือนกันเลยครับ แล้วก็มีรายการต่างๆ ที่แบบว่าเราทำด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
ก็ไปติดตามดู
ใช่ไปติดตามได้ครับ
ขอบคุณออฟกันนะครับ ขอบคุณพี่ซาร่าด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปพักก่อนได้เลยฮะครับ ใครที่